อิตาลี versus ไทยวิเคราะห์วอลเลย์บอลหญิงประเดิมสนามเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเชนลีก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรกที่เมืองอันตันยาประเทศตุรกีทีมชาติอิตาลีพบทีมชาติไทยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะประเดิมสนามพบกับแชมป์เก่าแม้ชุดนี้ไม่มีเปาลาอิโกนูแต่ความน่ากลัวไม่ลดน้อยลงยังมีดาบตบอย่างซินเวียนวากาลอที่อันตรายยอมไม่แพ้อิโกนูมีจุดตบสูงถึง สามร้อยสิบแปด เซนติเมตรรูปร่างไม่สูงมากแต่ทุบเป็นว่าเล่นส่วนสาวไทยของเราอย่างที่ทราบกันว่ายังรักษาโครงสร้างตัวหลักไว้ได้เกือบหมดต่างจากชุดนี้ของอิตาลีที่เปลี่ยนผู้เล่นหน้าใหม่จากนัดเคยพบกันกว่าค่อนทีมแต่ห้ามประมะ หาท่อเด็ดขาด คิดง่ายๆว่าตัวแย่สุดของเขาอย่างน้อยคือได้เล่นอิตาลี เอ หนึ่ง ส่งมาเพื่อหวังผลชัยชนะอย่างแน่นอน วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติอิตาลีพบทีมชาติไทยวันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย เป็นเกมสุดท้ายของทั้งคู่ความพร้อมสองทีมเป็นอย่างไรไปติดตามบทวิเคราะห์กันครับ ความพร้อมทีมชาติอิตาลี อันดับสอง เอฟ ไอ วี บี World Ranking ชุดนี้นำทัพโดยดาวิเด มัสซานตีเฮดโค้ชใหญ่วัย สี่สิบหก ปีจัดขุมกำลังหน้าใหม่หลายคนพักอีโกนูที่เพิ่งเสร็จภารกิจต้นสังกัดวากิฟแบงก์ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องกับโครเอเชียและแคนาดาในรายการ ดี เอ Test Match Tournament สามารถเอาชนะ สามถึงหนึ่ง เซตทั้งสองแมตช์ถือว่าแต่ละคนฝีมือจัดจ้านไม่เบาชุดนี้ดูแล้วน่าจับตาหลายคนเพราะมีทั้งสองสาวซินเวียลินดานวากาลอรวมถึงหัวเสาตัวเก่งอย่างมิเรียมซิลล่าและอลิสเดกราดีค้ำมาในทีมชุดนี้ด้วยภาพรวมที่เห็นจากเกมอุ่นเครื่องคือทุบหนักตบจมกันทุกคน คาดการผู้เล่นชุดแรก อิลาเรียบัตติสโตนี เซเทอร์ ซินเวียนวากาลอ อลิสเดกราดี อันนาดาเนซี อเลเซียมัสซาโร ลินดานวากาลอ และซาร่าปาเนโตนี ลิเบโร ความพร้อมทีมชาติไทย อันดับ สิบห้า เอฟ ไอ วี บี World Ranking โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลได้เซตเตอร์ตัวเก่งพรพันธ์เกิดปราด หายเจ็บกลับมาประจำการคุมจังหวะเกมรุกสาวไทยอีกครั้งส่วนตัวหลักยังอยู่ครบทั้งอัชราพรคงยศ ชัชชุออนโมกศรีและทัดดาวนึกแจ้งอุณหภูมิที่เมืองอันตันยาประเทศตุรกีเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ องศาถือว่ากำลังเย็นสบายเรื่องความร้อนสภาพอากาศทำให้ล้าเหมือนในซีเกมหมดไป recovery ร่างกายกลับมาแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันทุกคนเรื่องการจัดตัวประเดิมเกมแรกอย่างนี้ไม่ต้องคิดอะไรใส่เต็มชุดใหญ่ลงไปสู้แน่นอน คาดการผู้เล่นชุดแรก พรพันธ์เกิดปราด เซเทอร์ อัชราพรคงยศ ชัชชุออนโมกศรี พิมพิชยากกรำ หัตถยาบำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้งและปิยนุชแป้นน้อย ลิเบโร สถิติพบกัน ห้า ครั้งหลังสุด สาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ไทยแพ้อิตาลี ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า เนชั่นลีก ยี่สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ไทยแพ้อิตาลี หนึ่งถึงสาม เซต สามสิบห้าถึงสามสิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบห้า เนชั่นลีก ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพัน สิบเก้า ไทยแพ้อิตาลี ศูนย์ถึงสาม เซต สิบสาม ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก เนชั่นลีก สิบแปด พฤษภาคม สองพันสิบเก้า ไทยแพ้อิตาลี ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า มอนทรูแมสเตอร์ สองพันสิบเก้า สิบสี่ พฤษภาคม สองพันสิบเก้า ไทยชนะอิตาลี สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ มอนทรูแมสเตอร์ สองพันสิบเก้า ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ทีมชาติอิตาลี อุ่นเครื่องชนะแคนาดา สามถึงหนึ่ง ชนะโครเอเชีย สามถึงหนึ่ง ชิงแชมป์โลกชนะอเมริกา สามถึงศูนย์ แพ้บราซิล หนึ่งถึงสาม ชนะจีน สามถึงหนึ่ง ทีมชาติไทย ซีเกม สองพันยี่สิบสาม ชนะเวียดนาม สามถึงหนึ่ง ชนะฟิลิปปินส์ สามถึงศูนย์ ชนะมาเลเซีย สามถึงศูนย์ ชนะเมียนมา สามถึงศูนย์ ชนะอินโดนีเซีย สามถึงศูนย์ บทวิเคราะห์ การได้แชมป์ซีเกมเป็นเพียงการเปิดแผลให้เห็นปัญหาถึงการขาดมือเซตตัวหลักแม้ได้ชมพู่พรพันธ์เกิดปราดกลับมาถือเป็นเรื่องดีแต่เท่ากับว่าเรายังไม่มีแมตช์อย่างเป็นทางการทดสอบตัวผู้เล่นแบบครบๆกับพรพันธ์และต้องปรับระบบให้เข้ากับระดับ วี เอ็น แอล ที่มาตรฐานการตบบอลแรกรวมถึงจังหวะการบล็อกสูงกว่าระดับอาเซียนที่ใช้เป็นสนามทดลองทีมมองว่าเกมแรกอย่างนี้ยังต้องให้เวลาทุกคนจูนกันให้เข้าที่ได้กลับมาเป็นของขวัญหนึ่งเซตต้องนับว่าพวกเธอสู้สุดใจแล้ว ผลการแข่งขันที่คาดทีมชาติอิตาลี สามหนึ่ง ทีมชาติไทย โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติอิตาลีพบทีมชาติไทยจะมีขึ้นในวันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ที่สนามอันตันยาสปอร์ตฮอลล์เมืองอันตันยาประเทศตุรกี